ตั้งใจมาเก็บเห็ดอะไรพ่อใหญ่เกาลัดเกาลัด
Co kaolat?
นี่ไงเห็ดเห็ดผึ้งเกาลัดแต่วันนี้ฝนตกได้ถ่ายคลิปนิดเดียวเองเด้อบ่ได้ถ่ายหลายฝนตกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
<laughs>
เอาไปเฮ็ดหยังล่ะบานๆเนี่ย
Oh, baby.
เดี๋ยวก็สิลอยถิ่มคือเก่าแหละเอาได้บ่ดอกนี่พ่อใหญ่ มาเบิ่งเบิ่ง
I see, I see.
โอ้ยเออเอาเอาอยากเอาก็เอาอันนี้แม่นบ่พ่อใหญ่ลุกลุกแม่แม่นอีหลีโอ้ยพ่อใหญ่เลยเลย <laughs> ตาดีคักตาดีคักข่อย
Wow.
ตาดีคัก
He, I jump.
โอ้ขายาวมาก <laughs> ขายาวจริงๆโอ้ยเห็ดเถ่าก็เอาเนาะปากหาเอาเอาใส่ตะกร้าเห็ดอ่อนๆนี่ <laughs> เออโอ้ยปีนี้เห็ดพิษจะเป็นหลายพี่น้องเอ้ยเห็ดพิษแม่สีสันก็งามคักงามแน่เด่นโอ้ใส่
I told you here is my place.
ให้ผู้เฒ่าเห็นเห็ดดีใจ <laughs> ปาดงามแท้มะ
Oh, strong, strong and deep. Wow, girl.
เออผู้เฒ่าดีใจได้เจอเห็ดอ่อนๆ
Head on on.
เห็ดดอกอ่อนๆบ่แม่นเห็ดเฒ่าโอ้ยตัดเนี่ยยามสิได้ได้กินน้ำเขาตัดเขาหาตัวบัดนี้แม่ไม่ได้เรื่องเลยฝรั่งฝรั่งขี่นกจักใบใหม่หรือเห็ดสี คือกันหมดอรรถเนาะพ่อใหญ่เนาะ
Wow, girl. Wow.
เอาเก็บเก็บเก็บผู้เฒ่าดีใจผู้เฒ่าเห็นเห็ดโอ้ว้าเดี๋ยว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 
Ty.
ป๊าดบวบดีคักเลยห้อมจะสิได้เต็มตาแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
Ty vole, he's strong.
ป๊าดขาใหญ่ให้
And you walk here like bitch, huh?
ไอ้นอสี่อ่ะป๊าดขาแม่
I love it.
ขาใหญ่แถบพ่อใหญ่
I love it.
เก็บไปแล้วมึงต้องกินนะเบิ่งพี่น้องเขาตั้งใจมาเก็บเห็ดผึ่งเกาลัดเด้
Kaolak.
ป๊าด
Beautiful. I make photo same.
ป๊าดป๊าดป๊าดคืองามแท้เดี๋ยวเดี๋ยว
This is beautiful. Don't touch.
สามดอกคุณได้พ่อใหญ่สามดอก
To je sandok.
สามดอกเอาคือตัดแนวนั่นล่ะพ่อใหญ่
Co po njaj?
ปาดคืองามแท้
Husi!
พ่อใหญ่ไม่จับเนี่ยอู้แต่อยากสะอ่อนแท้โอ้ยตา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 ยป้า พี่น้องแกเบิ่งน้ำข่อยเนี่ยเอ้ยงามหายงามขาดงามอุบาทงามอุพะโลนี่อีกดอกหนึ่ง
Uh-huh.
ปาดขาแม่
This is the brown.
พ่อใหญ่เก็บให้เนี่ย
This is the brown.
เรดเฮด
They, they so strong, so beautiful. Huh?
สีเดียวกับใบใหม่ใบใหม่หล่นบ่ละพี่น้องเอ้ยเนี่ย
Cook,
ฝนก็ตกลิ้นเลยนี่
cook it, everything cook and put refrigeration,
เออ
because I think in one week is not too much.
เออ
This is so beautiful one.
เออ
Beautiful.
เห็ดผึ่งทรายพี่น้องเอาให้พ่อใหญ่จักเล็กน้อยพ่อใหญ่แล้วเอานะเบิ่งพี่น้องมาบ่ถึงชั่วโมงแม่พาดพี่น้องก็เจอสองดอกมานี่มานี่มานี่มาเก็บนี่เร็วๆให้พ่อใหญ่เราเก็บผู้เฒ่าเราดีใจแล้วได้เก็บเห็ดจมน่ะได้บาทนี่ให้ตัดขาเห็ดบ่น่าเชื่อว่ายังสิออกอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะเอ่อ English what name
Red head.
Red head Thai say เห็ดผึ้งขาลาย
You
ที่บ่เลยปาดงามคักพี่น้องเอ้ยโอ้ผู้ใดนี่ขึ้นหล่อแท้ <laughs> Handsome man or not
No.
Old man
Yes.
<laughs> อิ๊ว
Old but young.
อีจะเป็นโผดเป็นเดือพี่น้องเก็บเบิ้งเน่เต็มตะกร้าแล้วผุ่นของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่อยู่พุ่น <laughs> แบ่งกันแบ่งกัน
I wanna know.
Same อู้นี่พ่อใหญ่คิงคิง
Uh-huh.
มาเร็วคิงคิง
<laughs> On the road.
เออ
How you say king?
คิงเอ่อเห็ดผึ้งหวาน
Ooh.
เห็ดผึ้งหวานป๊าดสี่ดอกพ่อใหญ่ <laughs> One two three อุ้ย together with red head พ่อใหญ่ลูก
I never see. Make photo.
ดีว่าละเม็ด
This is nice.
เอ้าเกิดน้ำกันได้จังไดนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
This I never see.
ป๊าด together ปึ๊กขอโทษขออภัยหมุนกล่องไว้เนี่ย
This is okay, but red hat with this I never see.
ปึ๊ก
Okay, I won't make photo same.
เอาพ่อใหญ่มามาเก็บ
I never see.
ฝนตกลินคักย่างย่างไปละรอบหนึ่งย่างกลับมาพ่อใหญ่เราบ่ได้ใส่แว่นตาดีแล้วแล้วแนมบ่เห็นเห็ด <laughs> ลอง you you try same Thai
Oh, ty vole. Keo, počkej.
เบิ่ง เดี๋ยวนะ
This we must need make.
เห็ด เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดเอ่อผึ้งขาลายเกิดด้วยกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
Never see, never see.
พ่อใหญ่บอก never see ว่าซั่นเอ้าอันนี้ละ see ครั้งแรกก็ได้
Together.
เอ้า
I not make kaput, I want together.
เออ อืมโอเค
Počkej. Big dirty.
ฮอดพี่น้องเก็บเห็ดฝนตกฝนตกลิ้นเนี่ยนี่ นี่ปลาอันเห็ด อัน
Make me one beautiful photo of this.
เออ
Of this together.
จะมันอยากได้งามงามเห็ดเห็ดอันผึ้งขาลายกับเห็ดผึ้งหวานออกคู่กันแล้วก็เลยอยากได้นะพี่น้องเฮ้ยเป็นตะนายเห็ดว่าสิไปแวะป่าเห็ดผึ้งหวานก็สิบ่ได้ไปเนาะพ่อใหญ่เนาะเอาแค่นี้ก็พอแล้วกลับบ้านมีลูกค้านัดอีกสามชั่วโมงโอ้ยตายแล้วข่อยเห็ดก็อยากเก็บลูกค้าก็มาโอ้วันนี้พ่อใหญ่เป็นดาราหน้ากล้องเขียวเนี่ยจักหน่อยเอาไปตากแดดเนาะพ่อใหญ่เนาะมันเขียวแล้วเด้พ่อใหญ่เอาอยู่ติฝรั่งเอาเนี่ยนี่แหละแต่ว่าคนไทยเฮาบ่ค่อยเอาดอกเขียวๆนี่ไปห่อเทือนขอกระถิ่มเด้เผลอๆหลักถิ่ม <laughs> เออเอาเอาเอาเฒ่าแล้วก็เนี่ยเนี่ยลุกลุกยากนั่งยาก
Ty vole, hyblang.
โอ้เห็ดหน้าแหล่ <laughs> เห็ดหน้าแหล่
It's really carpenter.
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งแม่มดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
Ty vole, you have fox, you have carpenter,
เห็ดผึ้งเกาลัดเนี่ยตั้งใจสิมาเก็บเห็ดผึ้งเกาลัดนี่แหละ
Kaulak.
เกาลัดแต่ว่าได้เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งผึ้งขาลาย
Carpenter here.
เต็มไปเบิดอะโลดออกจากป่าแล้วเด้อพี่น้องเต็มตะกร้าแล้ว
Wow, him fighting here.
อืมเอาได้อยู่เอาได้อยู่พ่อใหญ่
What is here?
ไหนมดมดมด
What is mot?
พ่อใหญ่ก็ได้หลายข่อยก็ได้หลายเฮ้ย
Makes and tie.
พ่อใหญ่เม็กโอ้ยบ่ได้กินหรอกตัดอันตัดออกข้างนอกพ่อใหญ่บ่ได้กิน <laughs> ฝรั่งมักตัดของใน
Farang make like this.
เออไทยกับฝรั่ง different different I speak not good English โอ้จุมุ
Yeah, dirty too much.
ข่อยเว้าไทยกับพ่อใหญ่เด้อเว้าไทยกับเว้าลาวผสมกัน I cannot speak uh, Czech and English แห้งสิออกจากป่าแห้งเจอได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งนี่อีกดอกหนึ่งบ่มีเวลาแล้วมื้อนี้ข่อยมีลูกค้านัดสองสามคนพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเอาดอกหนึ่ง
In Switzerland we go to jail.
เออ
If they see us, how we
มื้อนี้ฮาฟังข่าวเนาะพ่อใหญ่เนาะ From Switzerland cannot take too much mushroom ใช่ไหมถ้าเอาออกเกินกิโลโดนตำรวจจับ
You can go to the route just every two days.
เออ ประเทศนี้อย่าอันให้ตำรวจมาจับข่อยเด้อ <laughs> เพราะว่าเขาออกหลายเหลือเกินเป็นอัน แต่ละมื้อแต่ละ day ก็ออกมื้อละสี่ห้ากิโลสิบกิโลก็มีพ่อใหญ่มาเอาแม่ของเจ้านี่
Oui, yes.
โอ้ยเน่าได้บ่
No, and look,
ข่อยข่อยเตะเพิ่นข่อยบ่คิดว่าสิเป็น เห็ดผึ้งหวาน
and look where is the road. Yes, from the road.
เอาได้บ่วะ
Uh-huh, him white,
เอาได้อยู่พี่น้องเอ้ย
because him, him have,
ข่อยย่างข่อยย่างเตะเห็ด แห้งสิออกแห้งหลาย
him have,
แห้งเจอเห็ดหลายพี่น้องเอ้ย
him have no light.
เอาเอาคลิปนี้ก็เฮฮาปาร์ตี้จะถือสาพี่บ่าสองคนเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่ว่าประมาณสิบกว่ากิโลพุ่นเด้นี่พี่น้องเอ้ยถ้าเป็นประเทศอื่นเขาเอาตำรวจมาจับข่อยเลยเด้นี่สิออกจากป่าแล้วเราก็ยังไปเก็บแล้วเห็นแล้วอดบ่ได้พี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่ข่อยมื้อนี้เฮาเอารถมา <laughs>
You see him call police.
ตายแล้ว เกิดมันเจอตำรวจตำรวจมาจับข่อยกับพ่อใหญ่คักๆ <laughs> ฮิ
Everywhere.